แก ฉันโดนไล่ออกจากโรงงานน่ะ จันทรา หญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีนั่งร้องไห้ระบายให้ขมิ้น เพื่อนที่โตมาด้วยกันฟัง เธอบอกว่าโรงงานปรับโครงสร้างโรงงานใหม่ เลือกใช้แต่แรงงานผู้ชายที่แข็งแรงกว่า ผู้หญิงอย่างเธอก็เลยไม่ได้ไปต่อสัญญา และไม่มีงานให้เธอทำมาเกือบสองเดือนแล้วนะ ขมิ้นเพื่อนรักก็ทำไร่ทำนาอยู่ต่างจังหวัดนี่แหละ พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างได้แต่นั่งปลอบใจจันทราอย่างเข้าใจจันทราขอยืมเงินขมิ้น หนึ่งหมื่น บาท บอกว่าอยากจะเข้าไปหางานในกรุงเทพสำหรับขมิ้น หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนรักกันมา ขมิ้นถือว่าจันทราเป็นคนสำคัญ เป็นเพื่อนแท้ เธอจึงยินดีให้ยืมในทันที มีก็ค่อยคืนนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพื่อนกันน่ะฉันให้ได้ ขมิ้นยื่นเงินให้พร้อมกับให้กำลังใจเพื่อน ขมิ้นคิดว่าเพื่อนกันก็ต้องหวังดีให้กันเสมอจันทราดีใจมากเลยนะ รับเงินแล้วก็น้ำตาไหล เธอบอกว่าขอบคุณแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ลืมเพื่อนคนนี้เลย วันต่อมาจันทราเดินทางเข้ากรุงเทพและได้งานในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ที่นี่ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างหรูหรา กินกาแฟแพงๆ อาหารจากร้านดัง จันทราพยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่นี่นะ เธอมีเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าแก้วกับการ ทั้งคู่ชอบใช้ของแบรนด์เนม และแนะนำให้จันทราทำบัตรเพื่อจะได้รูดซื้อของง่ายๆ แบบที่พวกเขาทำกันจันทราก็อยากจะเข้ากลุ่มกับเพื่อนๆนะ จึงยอมทำตาม เธอเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ มือถือใหม่ รองเท้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่ กินหรู เที่ยวหรู ถ่ายรูปอวดลงโซเชียล ทุกครั้งที่โพสต์นะ มีผู้คนมากมายก็ต่างมาชื่นชม และบางคนก็อิจฉาในชีวิตที่ดูดีของเธอ แต่เบื้องหลังนั้นไม่มีใครรู้นะ เธอต้องทำงานหนัก ทำงานงกๆทุกวัน เพื่อให้มีเงินมาจ่ายค่าบัตร เดือนไหนไม่พอ เธอก็ต้องทำโอที รับจ้างทำงานเสริม แทบจะไม่ได้พักไม่ได้นอนเลยแหละที่เธอยอมทนยอมทำแบบนี้เพราะตัวเธอเองรู้ดีว่าถ้าไม่ปรับตัวก็คงจะไม่มีใครอยากจะคบกับเธอ ในขณะที่ขมิ้นเพื่อนของจันทราอยู่ที่ต่างจังหวัด เธอเล่นโซเชียลเหมือนกันนะ แล้วก็เห็นชีวิตของเพื่อนดูดีขึ้นในเฟซ แต่เธอก็ไม่ได้น้อยใจหรือคิดมากอะไรนะ ที่เพื่อนยังไม่ได้คืนเงิน เธอกลับยินดีด้วยซ้ำที่อนาคตของเพื่อนกำลังไปได้ดี จันทรามันไปได้ดีแล้ว ดีใจกับเพื่อนจังเลยขมิ้นพูดกับตัวเอง แสดงความดีใจกับเพื่อน ทั้งๆที่ตอนนี้ตัวเองก็กำลังลำบากอยู่ ขมิ้นทำเกษตรอยู่ที่บ้านนอก แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้ง พืชที่ปลูกก็ตายหมด รายได้หายไป จากคนที่เคยมีเงินเก็บ ขมิ้นต้องหยุดทำไร่ แล้วก็หันไปรับจ้างซักเสื้อผ้าจากโรงงาน ได้เงินวันละไม่กี่ร้อยบาท บางวันน่ะเธอกลับมานั่งน้ำตาซึมเลยนะ เพราะเหนื่อยแล้วก็ท้อทุกครั้งที่ขมิ้นเหนื่อยแล้วก็ท้อเนี่ย ขมิ้นก็มักจะนึกถึงเพื่อน เพราะตอนที่จันทราลำบาก เธอก็มานั่งร้องไห้อยู่กับเธอเหมือนกัน วันนี้เธออยากจะได้กำลังใจจากเพื่อน อยากจะแชร์ความรู้สึกท้อแล้วก็เหนื่อยล้าให้กับเพื่อนได้ฟัง ไม่ได้หวังอะไร นอกจากพลังบวกจากเพื่อนคนหนึ่งเธอตัดสินใจนั่งรถเข้าไปในกรุง พร้อมกับหิ้วกล้วยสุกที่ปลูกเองจากสวน ตั้งใจจะเอาไปฝากจันทราเพื่อนรัก เพราะรู้ว่าเพื่อนคนนี้ชอบกินกล้วย ขมิ้นน่ะไปยืนรออยู่ตรงหน้าบริษัทแต่รปภ.ไม่ให้เข้านะ เพราะเธอแต่งตัวไม่เหมือนกับพนักงานทั่วไป เธอใส่เสื้อผ้าเก่าๆ รองเท้าแตะธรรมดาธรรมดา ขมิ้นน่ะเข้าใจนะ จึงบอกกับพี่รปภ.ไปว่า อ่าฉันน่ะมาหาเพื่อนค่ะเธอชื่อจันทราฝากบอกหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าเพื่อนมาหาขณะที่ขมิ้นกำลังคุยกับรปภอยู่นั้นบังเอิญแก้วกับการก็เดินผ่านมาพวกเขาได้ยินแล้วก็เห็นขมิ้นก็เลยสงสัยไอ้จันทรานี่มันมีเพื่อนแบบนี้ด้วยหรอทั้งคู่บ่นเล็กน้อยแล้วก็เดินเข้ามาทักทายพร้อมกับบอกว่าจะไปตามจันทราให้แต่ในใจก็ยังมีการตั้งข้อสงสัยว่าจันทราจะคบคนแบบนี้นะหรอพวกเขาเข้าไปบอกจันทราที่ทำงานอยู่ในตึกนี่จันทรามีคนมายืนรอแกอยู่ตรงด้านหน้านั่นน่ะท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจนี่ถามจริงเหอะแกมีเพื่อนแบบนี้ด้วยหรอแก้วพูดการก็เลยเสริมพูดว่าถ้าแกมีเพื่อนแบบนี้จริงๆนะแล้วก็ยังคบเพื่อนแบบนี้อีกนะเราขอไม่คบกับแกนะเพราะว่ามันดูคนละระดับกันน่ะจันทราได้ฟังเพื่อนทั้งสองแล้วก็รู้สึกสับสนเธอหันไปเห็นขมิ้นที่ยืนรออยู่ตรงกลางแดดจันทราไม่กล้าออกไปเจอเพื่อนเธอกลัวว่าถ้าเพื่อนสองคนนี้รู้ว่าเธอเป็นเพื่อนกับขมิ้นสองคนนี้ก็อาจจะไม่คบกับเธอและเธอก็อาจจะไม่สามารถอยู่ในสังคมแบบนี้ได้อีกเธอก็เลยบอกกับแก้วกับการไปว่าฉันไม่รู้จักกับผู้หญิงคนนั้นน่ะแก้วกับการเมื่อได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าอย่างพอใจว่าแล้วเชียวคนอย่างเธอไม่มีเพื่อนแบบนั้นหรอกเนาะไปไปพวกเราไปกินข้าวกันเถอะฉันจองโต๊ะในร้านอาหารไว้แล้วแล้วทุกคนก็พากันไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรูกันต่อในร้านอาหารทั้งสามคนนั่งล้อมวงกินอาหารกันเต็มโต๊ะแต่จันทราที่นั่งอยู่บนโต๊ะนั้นก็กลับรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาในใจเธอยังคิดถึงขมิ้นที่ยืนรออยู่ตรงข้างนอกเธอพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกด้วยการหัวเราะแล้วก็ยิ้มอย่างฝืนๆกลับไปที่ขมิ้นขมิ้นยังยืนรอเพื่อนอยู่ตรงหน้าบริษัทนะแต่ไม่มีวี่แววว่าเพื่อนจะออกมาเธอคิดในแง่ดีว่าเพื่อนอาจจะติดงานเธอก็เลยไม่อยากจะรบกวนแล้วก็เดินจากไปอย่างเงียบๆระหว่างทางเธอเดินริมถนนเธอก็มองเข้าไปเห็นในร้านอาหารหรูร้านหนึ่งเธอเห็นจันทรานั่งกินข้าวอยู่กับแก้วแล้วก็การขมิ้นน่ะดีใจมากเลยนะเธอไม่ได้คิดอะไรเห็นเพื่อนก็ดีใจรีบเดินเข้าไปหาเลยจันทราแกจริงๆด้วยอ่ะแกฉันรอแกอยู่ตรงหน้าออฟฟิศตั้งนานแน่นี่ฉันเอากล้วยมาฝากด้วยนะฉันคิดถึงแกมากเลยอ่ะจันทราเห็นขมิ้นก็ถึงกับชะงักแก้วกับการลุกขึ้นรีบพูดทันทีเธอเป็นใครอย่ามายุ่งกับเพื่อนเรานะเพื่อนเราอ่ะไม่มีเพื่อนแบบเธอหรอกอย่ามาก่อกวนนะไม่งั้นฉันจะเรียกรปภขมิ้นพยายามจะอธิบายว่าเธอเป็นเพื่อนของจันทราจริงๆแต่ยิ่งอธิบายมันก็ยิ่งไม่ได้ผลแถมเธอก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นจันทราไม่ช่วยอธิบายอะไรเลยแต่กลับเงียบและไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวจังหวะนั้นแหละทำให้ขมิ้นเข้าใจทันทีว่าจันทราเปลี่ยนไปและเธอก็อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนไม่สบายใจเธอจึงขอโทษแล้วก็เดินจากออกมาอย่างเงียบๆขมิ้นน่ะมานั่งร้องไห้ที่ท่ารถนะรอขึ้นรถกลับต่างจังหวัดเธอน้ำตาไหลพร้อมเปิดดูรูปเก่าๆในมือถือมิตรภาพระหว่างเพื่อนภาพของเธอกับจันทราในวันที่ยังไม่มีอะไรแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วฐานะเราอ่ะคงจะต่างกันแล้วล่ะเราคงจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้อีกแล้วสินะขมิ้นพูดไปน้ำตาไหลไป แต่ทันใดนั้น จันทราก็ปรากฏตัวขึ้นที่ท่ารถ อย่าพูดแบบนั้นสิขมิ้น เรายังเป็นเพื่อนกันเสมอนะ ขมิ้นหันไปเห็นจันทรา จันทราพูดต่อ ขอโทษนะ ที่ฉันทำแบบนั้นน่ะ ฉันมันหลงผิด ฉันมันโง่ ที่ไปเชื่อคนอื่นมากกว่าเพื่อนแท้ จันทราร้องไห้ขอโทษ และบอกว่าจะไม่หลงไปกับสังคมจอมปลอมนั้นอีกต่อไป ขมิ้นน่ะไม่เคยโกรธเลยนะ เธอกอดเพื่อนแน่นแล้วก็พูดว่าเพื่อนกันน่ะโกรธกันไม่ลงหรอกว่าแก ทั้งคู่กอดกันท่ามกลางเสียงรถและก็ผู้คนที่ท่ารถ หลังจากนั้นไม่นาน จันทราก็มาลาออกจากงาน เธอขายของแบรนด์เนม แล้วก็เอาเงินไปปิดบัตรทั้งหมดเลยนะ แล้วก็กลับบ้านไปช่วยขมิ้นทำฟาร์มออร์แกนิก ทั้งคู่ช่วยกันทำจนฟาร์มโด่งดังในโลกออนไลน์ ใช้ชื่อฟาร์มว่าฟาร์มเพื่อนแท้ จันทรารู้แล้วว่าเพื่อนที่ดีมีค่ามากกว่าวัตถุราคาแพง วันที่เธอลำบากมีแต่ขมิ้นที่ไม่เคยทิ้งเธอ และจากนี้ไปเธอจะไม่ให้ตัวเองหลงไปกับสิ่งจอมปลอมอีก ใครชอบเรื่องนี้ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ